สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้หญิงมอเป็นชาวสวนนะคะ ไปดูต้นกล้วยหลังบ้านเห็นน้องสุกคาต้นเลยค่ะ แต่ก็โดนนกเจาะไปหลายลูกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปดูเขานะคะ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะคะ หลายๆท่านคงจะรู้จักกล้วยน้ำว้าดี หญิงมอจะชวนเพื่อนๆมากินกล้วยน้ำว้าด้วยกันนะคะ เรามากินกล้วยน้ำว้าด้วยกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของหญิงมอนะคะ ชมคลิปของหญิงมอแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ